Business Email Compromise นาทีเป็นพนักงานธนาคารทำงานเกี่ยวกับธุรกรรมการเงิน ได้รับอีเมลจากวานิชที่เป็นพันธมิตรของสาขา และเป็นตัวแทนผู้ติดต่อของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ทำธุรกรรมกับสาขาของธนาคารบ่อยครั้ง ว่า แจ้งขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีที่ใช้ในการทำธุรกรรมกับสาขาของลูกค้ารายชื่อดังไฟล์แนบนี้ นาทีตรวจสอบชื่ออีเมลของวานิชแบบคร่าวๆ เนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่รู้จักและทำธุรกรรมมานานแล้ว และไม่พบความผิดปกติใดๆ จึงดำเนินการเปลี่ยนข้อมูลตามที่ได้รับแจ้ง อีกทั้งตลอดมา นาทีได้มีการทำธุรกรรมร่วมกันเป็นปกติ โดยจะโอนเงินให้ลูกค้าฌาปนกิจสงเคราะห์ และส่งหลักฐานการเงินให้กับวานิชอยู่ตลอด จึงไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอะไร เวลาผ่านไปไม่นาน วานิชได้โทรกลับมาสอบถามนาทีว่ามีลูกค้าฌาปนกิจสงเคราะห์ไม่ได้รับเงินที่โอน เนื่องจากรายละเอียดผู้รับเงินไม่ใช่รายละเอียดของลูกค้าฌาปนกิจสงเคราะห์ นาทีจึงรีบไปตรวจสอบอีเมล แจ้งเปลี่ยนช่องทางการทำธุรกรรม และได้พบว่าอีเมลที่นาทีเชื่อว่าเป็นอีเมลของวานิชนั้นเป็นอีเมลปลอม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นาทีควรตรวจสอบชื่ออีเมลผู้ส่งอย่างละเอียด และยืนยันความน่าเชื่อถือของอีเมล โดยการติดต่อกับผู้เป็นเจ้าของอีเมลโดยตรง เช่น การโทรศัพท์หาบุคคลดังกล่าว ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่ตนเองได้บันทึกไว้ อย่าใช้ข้อมูลติดต่อที่แนบมากับอีเมล เนื่องจากอาจเป็นข้อมูลปลอมได้ และปฏิบัติตามวิธีปฏิบัติของธนาคารอย่างเคร่งครัดนะครับ